สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักสู้ชีวิตทุกท่านเข้าสู่รายการจันทร์พันดาว โจ๊ะพรึมพรึม เอาละฮะท่านผู้ชมครับและอย่าลืมครับนี่เข้าสู่ล้านที่ 2 ของเราแล้วนะครับแต่ว่าพี่เอกตอนนี้
ถูกต้องแล้วทำไม
เหลือ 500,000 แล้ว
ทำไมครับ
เอาทำไมซีพูดอย่างนั้นน่ะ
เอาเนี่ยเอาไปทำฉากหมดแล้วไงเนี่ย
ทำไมเหลือน้อยอ่ะ
ฉากใหม่
ไม่ได้หรอก
ฉากไม่เกี่ยว
นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องการคืนกำไรให้กับท่านผู้ชม
ครับผม
ถูกต้อง
เงินล้านยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่
แล้ววันนี้ซีครับ
ครับ
พี่ในฐานะที่ซีเองก็เป็นคนที่มีความรัก
มีความรักครับ
ครับ
พี่ฮายก็มีความรัก
ครับ
ครับ
พี่ยงก็มีความรักอย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความรัก
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าความรักของพี่อ่ะมอบให้กับแฟนเพลงหมด
ฮะ
โอ
แล้ว
้ น่ารักอ่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ
น่ารัก
ทำไม
ก็นะเอ้า
ไหนบอกรักเขาคนเดียวไง
แม้ออกทีวีเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเราผัวเมียกันบ้า
ไม่ใช่อันนี้อาร์มเล่นอันนี้อาร์มเล่น
ความรักความรักความรักของนักสู้ชีวิตวันนี้ที่เรา
แหม ครับผม
ครับ
มีโอกาสนำมาเนี่ยเป็นความรักระหว่างคนสองคนซึ่งมีความผูกพันกันมากมันซึ้งมันกินใจจริงๆอ่ะสิ
ครับผม
วันนี้ถึงจะซาบซึ้งแค่ไหนแต่ความบันเทิงใจก็ยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่แน่นอนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมรีบหยิบมือถือขึ้นมานะครับเตรียมโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมายเลข 7 และหมายเลข
ครับ หมายเลข 8
8 กันเลยนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปชมเรื่องราวของเขาพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์เมืองฉะเชิงเทราครับ <laughs> วันนี้ผมอยู่กับแม่ผมนะครับ แม่ผมก็อายุ73 ปีนะครับแกเป็นโรคนะครับ ขาลีบมาตั้งแต่เป็นสาวเลยครับ แกไม่รู้จะรีบไปไหนครับ <laughs> ผมทำอาชีพค้าขายเล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้านนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ผมกำไรวันหนึ่งก็วันละ100 กว่าบาท ของที่ผมขายก็มีข้าวสารนี่แหละครับ มีอยู่5 ถุงไปแล้วก็มีน้ำมันนะครับก่อไว้ขายครับขวดละ30 บาท แล้วก็มีไข่ไก่ไข่ไก่ก็เหลืออยู่ มีอยู่5 กระบะ มีถ่านแค่นี้แหละครับ <laughs> ผมเป็นหนี้อยู่200,000 กว่าบาท ที่เป็นหนี้นั้นก็เพราะว่าต้องไปกู้ยืมเข้ามารักษาภรรยาผมภรรยาไม่สบายโรคเส้นเลือดในสมองตีบ แขนขาอ่อนแรงเส้นเอ็นยึดเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ ก็ต้องหาเงินมารักษากัน ผมก็มีความหวังอยู่ว่าเขาคงจะหายคงจะดีขึ้น ผมคิดว่าผมไม่ทิ้งเขาครับชาตินี้ก็ทิ้งเขาไม่ได้ครับ สงสารเขาเพราะว่าเราก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเคยลำบากมาด้วยกันแล้วจะทิ้งเขาได้ยังไง เวลาเขาเป็นอย่างนี้ เราต้องคิดว่าถ้าหากว่าเราเป็นอย่างเขาล่ะ ถ้าเกิดเขาทิ้งเราล่ะเราจะเสียใจไหมเราก็ต้องเสียใจ เราต้องเอาใจเขาไม่ใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ทิ้งเขาไม่ได้ครับ แม่มึงรักพ่อไหม ลูกดังนี่รักเปล่า
รัก
เอารัก
อ๋อรู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีเขาดูแลเราอย่างดี เราก็ต้องรับภาระทุกอย่าง อยากขอบคุณเขาจ้ะ
ที่ผมเขียนจดหมายมาในรายการก็เพื่อว่าหวังว่า บางทีถ้าโชคดีก็อาจจะได้เงินมารักษาภรรยาผมใช้หนี้สินนอกระบบแล้วก็ในระบบบ้างครับ เพราะว่าเป็นหนี้เขาเยอะ ให้ผมไปร้องเพลงในจันทร์พันดาว โจ๊ะพรึมพรึมด้วยคนนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธีรพัฒน์ภัทรวดีเพิ่มพูนหรือพี่โรจน์หมายเลข 7 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โรจน์ขายของอยู่ที่บ้านเอง แต่เมื่อก่อนนี้พี่โรจน์ทำอาชีพอะไรครับ
เมื่อก่อนนี้ผมขับรถ 18 ล้อครับ
ขับรถ 18 ล้อ
18 ล้อรายได้ก็หมื่นกว่าบาทก็พอได้เลี้ยงครอบครัว
ครับจนกระทั่งเมื่อ 8 ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพี่จิ๋มครับ
ภรรยาผมอยู่ดีๆเขาก็เป็น เส้นเลือดในสมองตีบ พอดีมีวันนึงเขามาซื้อตู้เย็นเขาก็เลยขายตู้เย็นเก่าให้เขาภรรยาผมเขา ไปยกตู้เย็นช่วยเขาก็พอดีเส้นเลยยอก
ครับ
คืนนั้นตื่นขึ้นมา แขนขาอ่อนล้าเขาลุกไม่ได้เลยครับ
ก็ขยับตัวไม่ได้
ตื่นไม่ได้ขยับตัวไม่ได้ครับ
เมื่อ 8 ปีที่แล้ว แล้วพี่ยังทำงานต่อไหมครับ
ผมก็ไม่ได้ทำงานอีกครับเพราะว่าต้องคอยมาดูแลภรรยาคอยพยุงเขาเข้าห้องน้ำทำกับข้าวทุกอย่าง
ครับ ครับ
ครับผมต้องรับภาระทุกอย่างตั้งแต่ภรรยาเป็นอย่างนั้นครับ
ครับแล้วก็คุณแม่ด้วย
คุณแม่ด้วยครับผม
จากที่วันหนึ่งเคยได้รายได้เดือนละเป็นหมื่นและในปัจจุบันนี้คือกำไรในแต่ละวันคือได้วันละ
กำไรวันละ100 กว่าบาทครับ
นี่ยังไม่รวมค่ากินค่าอยู่
ยังไม่รวม ครับผม
ค่ายา
ยังไม่รวมครับ
แล้วมันจะพอได้ยังไงครับพี่โรจน์ครับ
มันก็ไม่พอครับต้องยืมเขามาใช้มากินตอนนี้ติดหนี้ธนาคารมาแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ครับผมแล้วก็หนี้นอกระบบอีก70,000 กว่า
เบ็ดเสร็จก็เกือบ 200,000
เบ็ดเสร็จแล้ว เกือบ200,000ครับ
เคยคิดสักครั้งไหมครับว่าในเมื่อครั้งหนึ่งเราเคยได้เงินมาเป็นหมื่นวันหนึ่งเราได้เงินแค่100 กว่าบาทไม่เคยคิดที่จะ ทิ้งตรงนี้ไปแล้วกลับไปขับรถ10 ล้อที่มันได้เงินหมื่นกว่าบาทที่เราสบายใจกว่าเคยคิดไหมครับมีใครเคยมาบอกไหมฮะว่าให้ทำแบบนี้
มีครับแต่ผมไปไม่ได้ครับเพราะว่าผมต้องคอยดูแลภรรยาครับคนอื่นก็ดูดีไม่เท่าผมครับเพราะว่าภรรยาผมบอกว่างั้นคนอื่นก็ดีไม่เท่าผมผมก็จากเขาไปไหนไม่ได้ครับสงสารเขามันคือความรักครับไม่ใช่หน้าที่ครับผม
จริงๆผมได้ฟังเรื่องราวของพี่โรจน์เนี่ย
ครับผม
ชีวิตพี่หนักมากนะครับพี่โรจน์ครับแต่ดูเหมือนพี่เป็นคนที่สดใสและยิ้มตลอดเวลาพี่เอาพลังกายพลังใจนี่มาจากไหนครับพี่โรจน์ครับ
ครับ ครับคนเราจะไปเศร้าไม่ได้ครับมันถ้าเศร้าแล้วมันจะต่อสู้กับชีวิตนี้ไม่ได้ต่อสู้อุปสรรคไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
เราต้องยิ้มเอาไว้แต่ใจเราร้องไห้ คือว่าจะไม่ให้เขามองเห็นความทุกข์ของเรา
ครับ
ครับแล้วถ้าว่าเขามองเห็นความทุกข์ของเราเขาจะเครียดถ้าโลกนี้เครียดหนักเขาจะยิ่งแย่กว่าเก่าครับเราต้องเป็นกำลังใจให้กับเขาแต่เราต้องสู้ สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อความอยู่รอดครับ
ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่อยู่ในห้องส่งนี้แล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คงอยากจะเป็นกำลังใจให้พี่โรจน์นะครับเอาละครับพี่โรจน์ครับวันนี้
ครับ
ถ้าพี่โรจน์ได้ล้านที่2ของรายการจันทร์พันดาวโจ๊ะพรึมๆไป พี่โรจน์จะเอาเงิน1 ล้านบาทนี้ไปทำอะไรครับ
ก็จะเอาไปรักษาภรรยาให้หายจากโรคนี้
ครับ
นะฮะจากโรคที่เป็นอยู่ แล้วก็เหลือจากนั้นก็เอาไปใช้หนี้เขา
ครับ ครับ
ที่เรามีอยู่ครับผม
ครับผมวันนี้พี่โรจน์จะร้องเพลงอะไรครับ
ดอกฟ้าเมืองไทยครับคือภรรยาผมคือดอกฟ้าเมืองไทย
โอ้โหดอกฟ้าเมืองไทย
หัวใจ ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับพี่โรจน์หมายเลข7ครับ
เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลายถึงแม้เธอเป็นตึงนาเกียเธอก็เงียเงียเหมือนคนไทยรู้ตัวหรือไม่ว่าเธอน่ารัก ปากเธอแดงจิ้มลิ้มฟองพักผ่องพริมลักยิ้มฝังใจยิ่งนัก ยิ่งพิษยิ่งพองยิ่งมองยิ่งสวยมวยจ๋าเธองามแต่จริงที่รักผมชักใจเต้นเมื่อเห็นหน้าเธอ ปากคอคิ้วคางเหมือนดังสายสีประวัติศาสตร์มีว่างามเลิศเลอแม้แต่คุณทัพยังยอมพ่ายมอบรักสยบซบตักเธอเพราะเจอคำหวานแม่นางกล่อมใจ เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลายถึงแม้เธอเป็นตึงนางเกียเธอก็เงียเงียบาดใจชายผมเสียมรอนางก็ยังรักคุณ เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้เธอเป็นตึงนางเกียเธอก็เงียเงียเหมือนคนไทยรู้ตัวหรือไม่ว่าเธอน่ารัก ปากเธอแดงจิ้มลิ้มวงพักผ่องพริมลักยิ้มฟังใจยิ่งนัก ยิ่งพิษยิ่งพองยิ่งมองยิ่งสวยมวยจ๋าเธองามเสียจริงที่รักผมชักใจเต้นเมื่อเห็นหน้าเธอ ปากคอคิ้วคางเหมือนดังสายสีประวัติศาสตร์มีว่างามเลิศเลอแม้แต่คุณทัพยังยอมพ่ายมอบรักใส่หยกซอบตักเธอเพราะเจอคำหวานแม่นางกล่อมใจ เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลายถึงแม้เธอเป็นตึงนางเกียเธอก็เงียเงียบาดใจชายผมเสียมรอนางก็ยังรักคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ลากได้ยาวดีมาก
พี่โรจน์ครับ
ครับผม
ผมได้ฟังวิธีการร้องเพลงของพี่โรจน์แล้ว ผมอยากจะให้ชีวิตของพี่โรจน์เนี่ยสดใสเหมือนอย่างที่พี่โรจน์ร้องเพลงให้เราฟังมากเลยนะครับ
ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้พี่โรจน์จริงๆนะเอาเชิญครับพี่เอกครับ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
นานๆถึงเราจะได้มีโอกาส เจอคนที่ร้องเพลงแนวนี้ลักษณะแบบครู พี่เชื่อไหมวันนี้ พี่ทำให้ผมตกใจมากกับการที่พี่ร้องเพลงในสไตล์แบบนี้ออกมา มันไม่มีที่จะติเลย
อืม
ผมไม่รู้จะติพี่ตรงไหนในการร้องเพลง ผมยอมรับนะครับว่าในการร้องเพลงของพี่ผมอยากให้พี่เนี่ยเดินทางเข้าไปสู่รอบลึกๆเข้าไปนะครับ
ครับผม
จะในเรื่องสภาวะครอบครัวจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่อันนั้นเป็นบุญธรรมกรรมแต่งแต่ก็ขอชื่นชมว่าพี่ร้องเพลงได้ดีมากครับ
ขอขอบพระคุณพี่เอกมากครับ
อืม ค่ะ
ครับ
พี่ขาพี่โรด
พี่ฮายครับ
พี่โรดฟังพี่โรดแล้วอิ่มจังเลยอ่ะเสียงมันเต็มปากเต็มคำดีอ่ะชอบเหมือนกินข้าวเต็มปากอิ่ม แต่ว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งประสาทพี่แยกได้เจ๋งมากเลยมันใช่อ่ะพี่เต้นไม่เข้าจังหวะแต่พี่ร้องลงโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เต้นเหมือนป๋าต๊อกนะเต้นไม่ลงจังหวะ
โอ้ ใช่เต้นเขาหยอด
จะบ้าเหรอ
เต้นคล่อมอ่ะป๋า
ไปก่อนนะเขาหยอด
เฮ้ย
ต๊อกก็เต้นคล่อม
ไปก่อนใช่ไหมเต้นแบบหยอดไปก่อนแต่เวลาเขาร้องเขาลงห้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะ
เบาๆใช่ฮะ
ขอบคุณ
ก็ไม่รู้จะติอะไรพี่เหมือนกันนะคะเพราะพี่ร้องดีเหลือเกินความซื่อสัตย์ของพี่กับความรักนี่มันน่าบูชามากเลย
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ถ้าหนูมีสามีสักคนหนึ่งหนูอยากได้สามีที่รักหนูแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่ยิ่งยงครับ
พี่โรจน์ครับพี่โรจน์เป็นคนที่มีเสียงมีเสน่ห์เป็นเสียงกว้าง เสียงเป็นธรรมชาติไม่ดัดเสียงเลย
อืม
ร้องเพลงครูแบบได้ดีมากๆ แล้วก็ได้ลงตัวจริง ๆ และที่สำคัญพี่ร้องเพลงพี่ไม่ห่วงว่าพี่จะหน้าตาเบี้ยวบูดอะไรและ
ไม่เหมือนนักร้องบางคนอ่ะมัวแต่ชี้
ครับ คนนั้นมันหน้าตาดีครับปล่อยมันชี้ไปเถอะ ผมชื่นชมมากๆในการร้องเพลงและอีกอย่างหนึ่งคำของพี่ชัดเจนทุกคำและที่สำคัญคือชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการที่พี่เองเป็นสุภาพบุรุษ
ใช่ ครับ
คือดูแลครอบครัวอย่างมีความสุขอย่างให้อบอุ่นกับเมีย ผมว่าผู้ชายในโลกนี้หายาก
น่ารัก
ผมว่าผู้ชายแบบนี้มันมีอยู่สองคนพี่กับผมนี่แหละครับ ที่ซื่อสัตย์และจริงใจกับครอบครัว
ครับ
พี่ก็ซื่อพี่สัตว์
อ่ะ
ครับ
พี่โรจน์ครับก็ขอให้พี่โรจน์โชคดีแล้วก็ให้กำลังใจสู้ๆต่อไปนะครับ
ดีหลุด
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
กูไม่น่าโยนแล้ว
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมได้เรียนรู้เรื่องราวของพี่โรจน์อย่างหนึ่งครับว่าผมเชื่อเหลือเกินครับว่าบางที
กูไม่น่าโยนแล้ว
ชื่อเสียงและเงินทองนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิตเราครับ ต่อให้คุณร่ำรวยล้นฟ้าหรือมีบริวารมากมายแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีความรักการประสบความสำเร็จนั้นก็คงจะไม่มีความหมายอะไร และถึงแม้ว่าในวันนี้คุณจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเล็กๆแต่ถ้าเป็นบ้านหลังเล็กที่คุณได้มีโอกาสใกล้ชิดและดูแลคนที่คุณรัก แค่นี้ผมเชื่อนะครับว่ามันก็คงจะเพียงพอแล้วล่ะครับที่จะเติมความหมายกับชีวิตคุณเป็นกำลังใจให้กับพี่โรจน์ด้วยนะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข 7 และส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับช่วงหน้ามาพบกับผู้เข้าแข่งขันในค่ำคืนนี้บอกได้เลยครับว่าทีเด็ดแน่ๆห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ขอบคุณมาก ครับ